เรามาตามสถานการณ์ของโกเร็ตส์ก้ากันหน่อยนะครับมีรายงานล่าสุดบอกว่าแมนยูเนี่ยจับตาสถานการณ์ของโกเร็ตส์ก้าของสุดใต้ไบเยิร์นอยู่นะครับต้องมาดูว่าแมนยูจะปิดดีลใครได้เป็นคนแรกนะครับอันนี้เป็นรายงานข่าวจาก Sky Sport เยอรมนีครับบอกว่าแมนยูเนี่ยกำลังจับตาสถานการณ์ของเลออนโกเร็ตส์ก้าในไบเยิร์นอยู่นะครับ ต้องบอกว่าอนาคตของโกเร็ตส์ก้าในไบเยิร์นตอนนี้ครับไม่แน่นอนนะครับโดยกระแสข่าวช่วงที่ผ่านมาบอกว่าโกเร็ตส์ก้าเองอาจจะต้องย้ายออกจากทีมหากว่าไบเยิร์นสามารถคว้าตัวดีแคนไรซ์มาร่วมทีมได้สำเร็จนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยมีรายงานบางกระแสบอกว่าบอร์ดบริหารของไบเยิร์นชุดใหม่เนี่ยบางคนไม่พอใจพฤติกรรมของโกเร็ตส์ก้าเลยพร้อมมองหาทางปล่อยตัวเขาในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ครับแต่บางรายงานก็บอกว่าบอร์ดบริหารบางคนก็ยังหนุนหลังโกเร็ตส์ก้าแบบเต็มที่แม้ฝั่งของโกเร็ตส์ก้าครับมีแรงปรารถนาอยู่กับไบเยิร์นต่อไปแต่ด้วยสถานการณ์ต่างๆครับณตอนนี้ทำให้ทุกอย่างอยู่บนความไม่แน่นอน ล่าสุดรายงานจาก Sky Sport ครับบอกเลยว่าปีศาจแดงแมนยูเนี่ยกำลังจับตามองสถานการณ์ของโกเร็ตส์ก้าอย่างใกล้ชิดแต่ยังเป็นเพียงขั้นตอนประเมินการสถานการณ์ครับและไม่มีการหารือหรือยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้ไบเยิร์นพิจารณาเลย หลังจากนี้ไปจึงน่าสนใจมากครับเพราะสถานการณ์ต่างๆสามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอแม้ทางโกเร็ตส์ก้าต้องการเล่นในถิ่นอาริอันส์อารีนาต่อไปแต่หากไบเยิร์นเสริมทัพในแดนกลางได้สำเร็จนะครับอาจจะทำให้โกเร็ตส์ก้าพร้อมพิจารณามองหาทีมใหม่เพราะปัจจุบันมีการแข่งขันในตำแหน่งกองกลางสูงอยู่แล้วนะครับในทีมต้องมาตามครับว่าอนาคตของเลออนโกเร็ตส์ก้าจะเป็นยังไงต่อไปกับเสือใต้ไบเยิร์นนะครับทุกอย่างมันไม่แน่นอนจริงๆเลยนะ